ดูดวงด้วยวิธีนี้นะคะแม่นมากนะคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนเลยนะแต่ข้อนี้คือสำคัญมากแล้วก็ไม่มีใครบอกเรานะว่าแค่เราทำสิ่งนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอนาคตเราเป็นอย่างไรเนาะฟังไว้ให้ดีนะคะว่า จำไว้นะว่าทุกบทสนทนาคือการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเห็นไหมเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะที่คุณกำลังพูดอยู่ในขณะนี้นะคะหรือว่าไปพูดกับเพื่อนหรือบทสนทนาไหนก็ตามที่เราคุยกับเพื่อนกับคุณพ่อคุณแม่กับใครก็ตามเนาะนั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้จะหน้าตาไม่เหมือนเดิมรูปร่างรูปหน้าตาสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่แก่นสาระหรือสาระสำคัญนะก็ยังเป็นสิ่งที่คุณพูดนั่นแหละเห็นไหมผู้ที่พูดถึงเรื่องความป่วยความยากจนนะก็จะมีอยู่ในชีวิตของเขาผู้ที่พูดถึงการสุขภาพดีแล้วก็ ความมั่งคั่งร่ำรวยก็มันก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะเพราะฉะนั้นจำประโยคนี้ไว้นะทุกบทสนทนาคือการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเห็นไหมนี่ยิ่งแม่นยิ่งกว่าหมอดูที่ไหนอีกนะและนี่ก็คือคุณดูในชีวิตของคุณเองได้เลยเนาะแล้วคุณก็สร้างอนาคตใหม่สร้างชีวิตใหม่ที่แม่นที่คุณสมใจที่คุณปรารถนา ยิ่งยิ่งไปยิ่งยิ่งขึ้นไปที่คุณชอบยิ่งกว่าเดิมได้เลยนะตามที่คุณ เลือกในการพูดนะพูดบ่อยๆนะโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้แพงมากนะถ้าใครชอบก็แชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพจครูพลอยไพลินอินสไปร์ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็บอกด้วยนะว่ามันฟินแค่ไหนแล้วก็ชอบไหมนะของแก่นแก่นแบบนี้แล้วก็สายธรรมที่แท้จริงแบบนี้เนาะใครอยากติดตามสายธรรมที่แท้จริงแบบฟรีๆนะคะก็อย่าลืมไป add ไลน์แอดนะคะไลน์แอด @koonploy นะหรือโหลดแอปพลิเคชันโหลดฟรีนะคะ KOONPLOY นะก็นี้ก็แพงมากก็ทุกบทสนทนาคือการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ รู้ได้เลยนะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ลองไปทำกันดูนะบ๊ายบายดุกดักทุกคนเลยขอ